สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่พิน PIN Kitchen จะมานำเสนอ ปลาทับทิมเผาเกลือนะคะ มะนาวและเกลือ ช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้นะคะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงก็มีเกลือป่นแล้วก็แป้งสาลีค่ะ แค่นี้ละค่ะ ส่วนผสมมีไม่มาก เราตอนแรกเราก็ล้างปลาให้สะอาดด้วยเกลือและมะนาว เอาไปทาที่ผิวนะคะ จะช่วย ดับกลิ่นคาวปลา ถูให้ทั่ว แล้วก็นำไปล้างน้ำ เอาเมือกและกลิ่นคาวออก เอาเกลือทาที่ ตัวปลา ผิวปลาล้าง แล้วก็ล้าง กลิ่นคาวออกได้ดีมากเลยค่ะ ล้างตรงพุงแล้วก็เหงือกด้วย เอาปลาสะอาดต่อไปแล้วก็จะมา ทาเกลือที่ผิวนะคะ ตอนแรกก็ยัดไส้ด้วยสมุนไพรกันค่ะ สมุนไพรจะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้ดีค่ะ วันนี้เราใช้ตะไคร้กับใบเตยนะคะ มาช่วยดับกลิ่น เอายัดเข้าไปในท้องปลาเลยค่ะ อาจจะใส่ยากนิดหน่อยนะคะ ค่อยๆยัดเข้าไปค่ะ ค่อยๆยัดเข้าไป เรียบร้อยข้าวได้แล้ว ใส่ตะไคร้เข้าไปอีก ใส่ใบเตยเข้าไปด้วยค่ะ จะช่วยให้เนื้อปลามีกลิ่นหอม ลดกลิ่นคาวของปลาได้ค่ะ มีที่ว่างที่ไหนยัดเข้าไปให้หมด ใส่ให้เต็มพุงเลย ใส่ตรงเหงือกด้วยก็ได้นะคะ ม้วนยัดเข้าไป เวลาอบแล้วกลิ่นตะไคร้กับใบเตยจะ หอมเข้าไปในเนื้อของปลาด้วยค่ะ ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ มาทาเกลือที่ผิวนะคะ อัตราส่วนของเกลือกับแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งสาลีนี่พอๆกันนะคะ เคล้าให้เข้ากันค่ะ เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็มาทาที่ผิวของปลานะคะ นี่เราลองด้วยกระดาษฟอยล์กันเกลือหกนะคะ ทาผิวให้ทั่ว กลับด้านมันนะคะ ทาอีกด้านหนึ่ง ทาอีกด้านให้ทั่วเลย เหมือนกัน แป้งสาลีจะช่วยให้เกลือติดผิวได้ดีขึ้นนะคะ ทาให้ทั่ว ทาให้เรียบให้ทั่ว ตัวปลา จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในเตาอบลมร้อนนะคะ วันนี้เราใช้เตาอบลมร้อนนะคะ มันจะ สะดวก สำหรับคนที่ อยู่เป็นห้องนะคะ เราไม่ต้อง ใช้เตาถ่าน วันนี้ใช้เตาอบลมร้อนของออตโต้นะคะ ตั้งไว้ที่อุณหภูมิ 170-190 องศาประมาณ 30 นาทีนะคะ แต่เราจะตั้งตอนแรกไป 20 นาทีก่อนค่ะ แล้วก็พลิกกลับตัวปลาแล้วก็อีกประมาณ 10 นาที ถ้าใครชอบแห้งๆก็ 20 นาทีก็ได้ค่ะ แต่ถ้า 30 นาทีนี่มันจะ มีความชุ่มฉ่ำมีความหวานของเนื้อปลาด้วยค่ะ อันนี้ 20 นาทีแล้วก็เราก็พลิกกลับตัวปลาอีกด้านนะคะ เพราะว่าเตาอบลมร้อน เขาจะร้อนมาจากด้านบนนะคะ เราต้องกลับอีกด้านให้เขาโดนความร้อนเหมือนกัน ค่ะ วันนี้แม่พินใช้อบ 40 นาทีนะคะ เพราะว่า ชอบมันแห้งๆหน่อย ถ้าใครชอบแบบเนื้อชุ่มฉ่ำก็ 30 นาทีก็พอค่ะ ได้ออกมาแล้วค่ะ ง่ายและสะดวกมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดดูเนื้อข้างในนะคะ โอเคสุกค่ะ โอเคค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็ส่วนผสมก็มีกระเทียมพริกขี้หนู น้ำปลามะนาว แล้วก็ รากผักชี ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ วันนี้แม่พินจะใช้เครื่องปั่นนะคะ ส่วนสูตรน้ำจิ้มตามที่ขึ้นไว้ให้นะคะ ทุกอย่างรวมลงมาเลย ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ง่ายดีค่ะ ใส่น้ำมะนาวประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลากับมะนาวนี่จะใส่เท่ากันนะคะ สูตรนี้จะใส่เท่ากันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำเปล่า รากผักชีค่ะ แล้วก็เอาต้นผักชีใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ปั่นรวมกันเลยค่ะ มีเครื่องปั่นมันก็ง่ายและสะดวกดีอย่างนี้แหละค่ะ อ้าว ได้มาแล้ว เทดู ถ้าเราจะใส่น้ำมะนาวทีหลังก็ได้นะคะ สีของน้ำจิ้มจะสวยขึ้น แต่ว่า บางทีถ้าเรามาใส่น้ำมะนาวไม่มีน้ำมันจะปั่นยากหน่อย นี้แม่พินก็เลยใส่น้ำมะนาวไปด้วย ชิมรสดูค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ชอบอะไรก็เติมเข้าไปอีกนิดนึง อันนี้เติมน้ำปลากับมะนาวลงไปนิดนึง ถ้าใครชอบหวานอีกนิดก็เติมอีก อันนี้ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสรสดี อันนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ รู้สึกว่าแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ